สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้ช่องผมนะครับช่อง taladnatvintage ก็จะมี อะไรที่น่าสนใจมาให้ดูอีกแล้วนะครับที่ท่านเห็นนี่นะครับก็คือเป็น วิทยุรถยนต์นะครับแต่เป็นรุ่นใหม่นะครับก็ส่วนใหญ่ผมจะ เน้นรุ่นเก่านะครับรุ่นพวก 2G นะครับก็คือเล่น CD ได้นะครับแล้วก็มีพวกวิทยุ อย่างมากก็ USB นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยผมเห็นว่ามันน่าสนใจนะครับเพราะรุ่นใหม่เนี่ย ผมจะไม่ค่อยถนัดนะครับแล้วก็ พอดีได้มาตัวหนึ่งโอ้โหแบบลูกเล่นนี่เยอะมากจริงๆเลยนะครับแบบโอ้โหผมเห็นแล้วตะลึงเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น มันติดรถยนต์นะครับเขาทำเป็นแนว OEM นะครับติดรถยนต์ของนิสสันนะครับ ตัวนี้ ก็เวลาขึ้นเห็นไหมครับจะเป็นโลโก้นิสสันนะครับ ผลิตที่จีนนะครับตัวนี้ก็คือ โรงงานจีนเลยนะครับ ก็หน้าตาสภาพเป็นแบบนี้ เขาเรียกว่าแบบ2ดินนะครับ2ดิน แต่ลูกเล่นนี่โอ้ผมยอมรับเลยนะครับลูกเล่นเยอะมากๆนะครับแต่ว่าเสียงมันก็โอเคนะครับมันก็คง สู้ยี่ห้อดังๆเนี่ย Alpine Blaupunkt อะไรพวกนั้นคงยากนะครับแต่ว่า มันได้ตรงลูกเล่นนะครับลูกเล่นนี่ครบเครื่องจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็นยี่ห้ออย่างสมมติว่า Alpine อะไรเงี้ยโอ้ราคาห่างกันเยอะเลยครับ ประมาณ2เท่าตัวได้เลย2-3เท่าตัวนะครับประมาณนั้นเลย นะครับอย่างน้อยก็2เท่าตัวนะครับราคาแต่ว่า ตัวนี้ ก็คือ ผมเห็นว่ามันน่าสนใจนะครับก็มีฟังก์ชันต่างๆอันนี้นะครับก็เดี๋ยวผมก็ จะให้ดูตัวนี้ ผมต่อในบ้านนะครับก็เลยใช้หม้อแปลงนะครับหม้อแปลงตัวนี้ผม14 โวลต์นะครับ14 โวลต์แล้วก็ กระแสมันประมาณ 1.6 แอมป์นะครับแต่จริงๆถ้าใช้ในบ้านเนี่ยอย่างขั้นต่ำควรจะเป็น2 แอมป์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ พวกวิทยุรถยนต์พวกนี้มันจะกินไฟนะครับกินกระแสไฟ ค่อนข้างเยอะอยู่เพราะว่าลูกเล่นมันหลากหลาย ตัวนี้มันลูกเล่นเยอะมากเดี๋ยวผมก็จะบอกทีละอย่างผมดูตามสเปคเขาเลยแล้วกันนะครับ คือจอเนี่ยนะครับมันก็ จะเป็นแนวจอเขาบอกว่าจอระบบดิจิตอลนะครับตัวนี้ จอดิจิตอลก็คือ มันจะให้ความชัดเจนกว่านะครับแล้วก็ จอภาพ สว่างก็คือหมายถึงว่ามีระบบ LED backlight นะครับอันนี้เขาบอกมา backlight ก็คือหมายถึงว่า มันเพิ่มความสว่างนะครับมีเมนูภาษาไทยให้นะครับแล้วก็ ขนาดกำลังขับนะครับ power มันก็คือ 50 วัตต์นะครับ ก็คือ4คูณ4นะครับ ใช้ MOSFET นะครับ หมายถึงว่าภาคขยาย output ใช้ MOSFET ก็คือ4ลำโพงก็คือต่อข้างหน้า 2 ข้างหลัง 2 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือ ดอกละ 50 วัตต์นะครับ ก็คูณ 4 เข้าไปนะครับ แล้วก็ มันก็มี นอกจากนั้นนะครับ ก็จอเนี่ย 6.95 นิ้วนะครับ เนี่ยเขาวัดแบบนี้นะครับ 6.95 นิ้วนะครับ ซึ่งใหญ่พอสมควรนะครับ มันดูหนังอะไรได้ดีมากเลยนะครับ ตัวนี้เพราะว่าจอขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ แล้วก็ เป็นหน้าจอแบบสัมผัสนะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าจอสัมผัสแบบนี้นะครับ ให้ดู เนี่ยนะครับ เป็นหน้าจอสัมผัสได้นะครับ ส่วนสำคัญเลยนะครับว่ามันเล่นแผ่นอะไรได้มั่งนะครับ หมายถึงว่าแผ่น CD นะครับ มันบอกว่าเล่น DVD ได้นะครับ DVD ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับDVD อันนี้นะครับ ก็คือเป็นแผ่น DVD นะครับ ตัวนี้โอ้ ผมมีพอดีเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับแผ่น DVD นะครับ แผ่น DVD ได้ แล้วก็ ถัดมาก็เป็น VCD ตัวนี้นะครับเป็น VCD อันนี้เป็น แผ่น VCD นะครับ VCD ถัดมาก็น่าจะเป็น แผ่น ให้ดูแผ่น CD นะครับ แผ่น CD นะครับ แผ่น CD แล้วก็ MP3 นะครับ ก็แผ่น MP3 ได้นะครับ ในที่นี้ MP3 เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ เล่น MP3 ได้ด้วย แล้วก็ถัดมานะครับ MP4 MP4 ก็เป็น พวกวิดีโอนะครับ คลิปวิดีโอต่างๆ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ MPEG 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 ก็คือ ไฟล์หนังนะครับ มันก็เป็นคลิปอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ MPEG นะครับ แล้วก็ DivX ตัวนี้ผมไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับ มันคงจะเป็น format ไฟล์ในการเอามาเล่นอีกชนิดหนึ่ง คืออาจจะ นอกเหนือจาก MPEG อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ CDR CDR คือแผ่น write นะครับ แผ่น write เดี๋ยว ผมก็มีนะแผ่น write เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับแผ่น write แบบนี้นะครับเขาเรียกแผ่น write write เองเลยนะตามใจของคนเล่นเลยนะครับจะเอาเพลงอะไรสารพัดเพลงนะครับ ได้ทั่วโลกนะครับ ก็มา write เอานะครับ ก็ใช้คอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์หรือว่า รุ่นใหม่ก็อาจจะมีเครื่องนะครับ เครื่องที่เป็นเครื่อง write อาจจะไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ผมก็เคยเห็นอยู่ แต่ว่าของผมนี่ก็คือใช้คอมพิวเตอร์นะครับ write เพลงออกมานะครับ ตัวนี้สำหรับแบบนี้มันสามารถใส่ MP3 ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น audio file ก็ได้นะครับ ตัวนี้ อันนี้ผมลองเป็น audio นะครับ ไฟล์เพลง audio อันนี้ให้ดูว่า แผ่น write นะครับ WMA มันก็เป็นไฟล์เพลงชนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ JPEG JPEG ก็คือ เป็นแนวไฟล์รูปภาพนะครับ ภาพนิ่งอะนะครับ หมายถึงว่าเวลาเราถ่ายนะครับ สำหรับพวกนี้ก็เดี๋ยวสำหรับท่านผู้ชมบางคนอาจจะไม่เข้าใจก็คือมัน อย่างหนังนะครับ มันก็จะมีหลายแบบหลายชนิดนะครับ คือเป็นไฟล์เขาเรียกไฟล์ format นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น ภาพนิ่งก็อย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นภาพวิดีโอมันก็มีหลายชนิดนะครับสำหรับเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็มีภาพนิ่งนะครับ ภาพนิ่งก็มีหลายชนิดอยู่เหมือนกันนะครับ มัน แต่ละชนิดต่างกันก็คืออย่างเพลงมันก็ ความ เขาเรียกอะไรความชัดนะครับ ความใสหรือว่า อะไรเงี้ยนะครับ คุณภาพเพลงมากกว่าประมาณนั้นนะครับ มันต่างกันตรงนั้นมันก็เลยมีหลายชนิดอยู่นะครับ แต่ละชนิดมันก็ เป็นไฟล์เพลงเล็กใหญ่อะไรเงี้ยนะครับ ไฟล์ข้อมูลนะครับ ประมาณนั้นมันต่างกันประมาณนั้นก็ ท่านก็ลองศึกษาดูเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่ามันอธิบาย เยอะอยู่นะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็คือส่วนที่เล่น พวกแผ่นต่างๆนะครับ ก็ถือว่าโอ้ แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ยังมีต่อนะครับ มีต่อก็คือ built-in analog TV ก็คือ built-in หมายถึงว่ามันใส่ไว้ข้างใน ก็คือหมายถึงว่าตัวเนี้ยมันรับทีวีอนาล็อกได้ แต่ว่าเสียใจด้วยครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ทีวีอนาล็อกมันไม่มีแล้วนะครับ มันเป็นดิจิตอลแล้ว ทีนี้ถ้าเราจะดูทีวีจากเครื่องนี้เราก็ต้องมีตัวเหมือนของบ้านนะครับ ตัวแปลงแล้วก็เราก็ต้องติด ตัวรับอยู่บนหลังคารถเราประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าที่บ้านเรามีตัวแปลงดิจิตอลอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราจะดูจากเครื่องนี้เราก็เอามาใส่ตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูด้านหลังนะครับ ที่ว่า มันใช้ต่อ กับทีวีนะครับ ตัวนี้ก็ต้องถ้าเป็นดูหนังมันก็ต้องแปลงก่อนนะครับ ใช้ตัวแปลงแบบปัจจุบันเนี่ยนะครับ หวังว่าหลายคนคงจะเข้าใจนะครับ ส่วนพวกไอทีวีดิจิตอลเนี่ยผมจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ ถัดมานะครับ ถัดมา เมื่อกี้ทีวีแล้วนะครับ ต่อมาก็เป็น วิทยุนะครับเป็นมีวิทยุ FM นะครับ FM AM นะครับขาดไม่ได้เลยของรถยนต์นะครับ วิทยุ AM FM ถัดมา มันสามารถปรับ EQ Equalizer ในตัวเลยนะครับ Equalizer ก็คือปรับ Classic Rock Pop Jazz Flat อะไรเนี่ยนะครับก็คุ้นๆกันอยู่แล้วนะครับไอ้พวกประมาณ EQ Equalizer ก็แต่งเสียงนะครับปรับเสียง ประมาณนั้นนะครับถัดมานะครับมีบลูทูธด้วย นะครับสำหรับบางคนรุ่นใหม่นะครับไม่ต้องการต่อสายพลุงพลังนะครับยิงบลูทูธเข้าเลยนะครับจากมือถือเข้าไป แล้วก็ตัวนี้ตัวรับนะครับก็ฟังก็สบายใจเลยนะครับตัวนี้ ถัดมานะครับ เป็น USB นะครับUSB นี่นะครับทุกคนก็รู้กันอยู่นะครับ USB สามารถเอาไฟล์ เป็นภาพก็ได้นะครับภาพใส่เข้าไปนะครับ ตามที่มันบอกมันมีฟังก์ชันที่ดูรูปได้นะครับก็เราก็บันทึกรูปใส่เข้าไป หรืออย่างนั้นก็อีกอย่างก็คือไฟล์เพลงนะครับMP3 ใช่ครับเอา MP3 ใส่เข้าไป หรือว่า MP4 นะครับเป็นไฟล์เพลงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ MP4 MP3 นะครับใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ มันจะสามารถต่อด้านหลังได้ด้วยแล้วก็ <coughs> ต่อด้านหน้าได้ด้วยนะครับหมายถึงว่า ถ้าเป็น USB นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับตอนนี้มีขายกันเยอะแยะนะครับเดี๋ยวนี้ถูกด้วยแล้วก็ความจุนี่ โอ้ตัวนี้น่าจะ8กิกนะครับของผมนะครับตัวนี้ ยิ่ง หน่วยความจำเยอะมันก็เก็บเพลงเก็บหนังเก็บรูปได้เยอะนะครับเดี๋ยวนี้หนังเป็นเรื่องๆนะครับเก็บไว้ในนี้ตัวเดียวนะครับเราสามารถที่ว่าบางที เราไม่ดูจาก แผ่นนะครับแผ่น DVD แผ่น VCD นะครับเราก็บันทึกใส่ทำได้เนี่ยเสียบเข้าไปแล้วก็ดูหนังได้นะครับอันนี้เป็นความสะดวกสบายนะครับ จาก USB นะครับ ตัวนี้มันบอกว่า มันมีรีโมทนะครับรีโมทตัวนี้เลยนะครับ รีโมทนะครับตัวนี้ ให้รีโมทด้วยนะครับ ถัดมานะครับมันบอกว่ามันสามารถเชื่อมต่อกับ กล้อง ดู นะครับกล้อง ดูหลังนะครับกล้องติดรถประมาณนั้นนะครับมันบอกว่าติดด้านหลังได้นะครับตัวนี้ ถัดมานะครับมาดู มันมีไมค์นะครับอันนี้มีไมค์ติดอยู่ด้านหน้าเลยนะครับซึ่งรุ่นเก่าๆมันจะไม่มีนะครับตัวนี้ เราพูดเราก็ผ่านไมค์ตรงนี้ได้เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็น mini SD card ก็คล้ายๆ USB นะครับก็อันนี้ก็คงรู้จักกันนะครับที่มันใส่กล้องถ่ายรูปประมาณนั้นนะครับ ก็บรรจุข้อมูลเข้าไปนะครับ เดี๋ยว มาดูกันต่อด้านหลังนะครับ เนี่ย รุ่นนี้ MMAX อะไรสักอย่างยี่ห้อผมไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะครับ mx-6952 นะครับรุ่นมัน6952นะครับเดี๋ยวดูด้านหลังกันหน่อยครับ ครับท่านผู้ชมครับคราวนี้ก็มาดูด้านหลังกันนะครับ สำหรับด้านหลังเนี่ย มันจะมี ช่องต่างๆนะครับช่องต่างๆเอางี้มาดูก่อนอันนี้ต่อไฟนะครับไฟบวกนะครับ แล้วก็ไฟลบก็เส้นสีดำนะครับอันนี้คือไฟก็คืออันดับแรกเลยต้องดูไฟก่อนนะครับ ถัดมานะครับ มันก็จะมี USB นะครับUSB ข้างหลังต่อข้างหลังได้อีกอันหนึ่งนะครับตัวนี้ช่องนี้นะครับ USB ก็เหมือนด้านหน้านะครับต่อได้ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ถัดมาก็เป็น ช่อง RCA นะครับต่างๆมันก็เขียนบอกไว้แล้วนะครับInput LR Output LR นะครับมีวิดีโอนะครับกล้องวงจรปิดนะครับมี CDD อะไรเงี้ยนะครับก็มัน ประมาณนี้เลย สำคัญนะครับมันมี ต่อซับนะครับเนี่ยนะครับต่อลำโพงซับได้ด้วยตัวนี้ อันนี้ฟังก์ชันที่ผมลืมบอกไปนะครับ มันสามารถต่อตู้ซับได้เลยนะครับช่องนี้ก็คืออันนี้เป็น ที่ต่อ คุ้นๆไหมครับคือหมายถึงว่าต่อสายอากาศ ด้านนอกก็คือเป็นของ รุ่นอนาล็อกนะครับรุ่นอนาล็อกตัวนี้ที่บอกกันนะครับแต่ทีนี้ว่าถ้าเราดู ทีวีนะครับเราต้องมีกล่องแปลงเป็นดิจิตอลเรามาเสียบนี่ทีหนึ่งนะครับตัวนี้ ถัดมาตัวนี้ช่องนี้เป็นสายอากาศนะครับสายอากาศผมจะให้ดูนะครับรูเสียบจะเป็นงี้นะครับสายอากาศเสียบเข้าไปเลยประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ ต่อสายอากาศนะครับสายมันก็จะเป็นแนวๆเนี้ยนะครับ อันนี้คือ ด้านหลังนะครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับการต่อนะครับ ขั้วลำโพงนะครับเราก็ดูตรงนี้ได้นะครับตรงนี้มันจะแจ้งไว้นะครับว่า สีไหนเป็นคู่หน้านะครับคู่หน้า2คู่หลัง2อะไรเงี้ยนะครับเราสังเกตดูสีเอานะละกันนะครับ สีสังเกตว่า สมมติว่าสีม่วงเนี่ยนะครับมันก็จะมีสีม่วง ทั้งเส้นกับสีม่วงแถบดำนะครับ โดยปกติแล้วสีม่วงแถบดำนี่เข้าใจว่าน่าจะเป็นขั้วลบลำโพงนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นขั้วบวกก็เราก็ดูตามสีนะครับทีนี้พอเราดูสีเสร็จใช่ไหมครับ เราก็มาไล่ดูว่าอันไหนคู่หน้าคู่หลังแค่นั้นเองนะครับเราก็ดูจากตรงนี้เขานะครับคู่มือที่เขาบอกไว้ตามนี้เลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับคราวนี้ก็มาทดสอบให้ดูนะครับผมก็จะลองดูบางฟังก์ชันนะครับเท่าที่สะดวกนะครับก็คือเดี๋ยวจะลองแผ่นนะครับพวกแผ่น DVD CD นะครับแล้วก็ทดสอบฟังวิทยุนะครับ ตัวนี้
ไปโดยเพียงเหตุผลว่าให้คุณเข้าสู่อำนาจได้ง่ายขึ้นไม่ต้องมีสวมาเลือกนายกอะไรแบบนี้
อืมอืมอืม
ซึ่งสวเลือกนายกก็ไม่ใช่เหตุผลที่เราร่างนะครับจำได้นะครับเวลานั้นเนี่ยเรา
ฮะ
แม้แต่เขตดุสิตซึ่งเป็นเขตทหารเนี่ย วันนั้นเนี่ยผมไปอยู่ที่ขออภัยอาจจะพาดพิงช่อง7ผมอยู่ที่ช่อง7เพราะว่าช่อง7ตอนเนี่ยมีระบบทรัพยากรที่สามารถโหวตคะแนนต่างๆได้เสร็จ
อืม
ก่อนทุ่มหนึ่งฮะก่อน 19 นาฬิกาเราลงประชามติเสร็จ
ครับ
5 โมงเย็น 19 นาฬิกา
ซึ่งอาจจะเกิดจากเบา
จะหายแล้ว
ครับอันนี้ก็ทดสอบ FM นะครับก็จะเห็นว่า ใช้ได้ดีอยู่นะครับคราวนี้ก็มาลองดูแผ่น ทดสอบแผ่นเลยนะครับ ผมจะลองทดสอบ แผ่นร้ายก่อนแล้วกันนะครับอันนี้
1,500 ไมล์ทะเลไทยนี้นาวีนี้เฝ้า ข้าศึกนึกเข้าระดมโจมตี นาวีนี้รบรับอยู่ใหญ่มีตันต้องสู้กัน ว่าในทะเลไทย
ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คือทดสอบแผ่นร้ายนะครับอันนี้
ระดับสีเหลืองค่ะกรุงเทพมหานครยังร้อนจัดนะ
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาลองดูแผ่น CD นะครับตัวนี้แผ่น CD Audio นะครับ แผ่นแท้นะครับตัวนี้คือแผ่นแท้นะครับ อันนี้นะครับแผ่น CD แผ่นแท้เลยนะครับก็เล่นได้นะครับ เมื่อกี้
ค่ะ
ครับครับ
ก็
ในส่วนของช่องทางด่วนจะเปิดได้ครบทุกช่องทางครับ
ค่ะก็ประมาณสักไม่เกิน10 โมงน่าจะเปิดได้รถวิ่งได้เป็นปกตินะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ประมาณนั้นครับ
ครับต่อไปมาดูแผ่น VCD นะครับ VCD หนังนะครับตัวนี้ ครับอันนี้ก็คือ
หยุดไปชะงักไปนะคะมันก็กลับมา
อันนี้แผ่น VCD นะครับ VCD ครับก็ยังเหลืออีกแผ่นหนึ่งนะครับเป็นแผ่น DVD นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ
ในเรื่องนี้ที่เป็นเรื่อง
ก็จะเห็นว่ามันเล่นได้หมดเลยนะครับ ทั้งแผ่นไร้นะครับ แล้วก็ แผ่น แท้นะครับ CD แล้วก็แผ่น DVD นะครับ แผ่น Audio เพลงนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ก็จะเห็นว่า ลูกเล่นมันเยอะมากเลย คุ้มจริงๆครับ หมายถึงว่าลูกเล่นของวิทยุรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยนะครับ ผมก็ยังใช้ วิทยุรถยนต์ 2G อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือของ Alpine กับเราฟุ้งนะครับ แต่ว่า ตัวนี้ยอมรับเลยนะครับ ลูกเล่นเยอะมาก แต่ว่าโดยปกติแล้วเวลาผมใช้ในรถ ผมก็จะไม่ได้เล่นในพวกนี้เยอะครับ ผมฟังแต่วิทยุกับ CD แค่นั้นนะครับ กับบลูทูธ นะครับ แต่ว่าไอ้พวกดูหนังพวกอะไรเนี่ยผมไม่มีเวลาดูหรอกครับในรถอะไรประมาณนี้ แต่สำหรับ ท่านอื่นนี่ตัวนี้จะสำคัญนะครับ ก็ผมก็จะให้ดูว่ารุ่นใหม่นะครับ ฟังก์ชันมันเยอะมากๆเลยนะครับ ล้วนแต่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ผมก็ เพิ่งมาดูโอ้โหมันน่าสนใจจริงๆเลยนะครับ เพราะว่าทำออกมานี่คือครบเครื่องเลยว่าอย่างนั้นเลยนะครับ ได้หมดทุกอย่างนะครับ แม้กระทั่งมี โทรศัพท์ ผ่านไอ้นี่ก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ ใช้บลูทูธใช้อะไรเงี้ยได้ มีไมค์ในตัวอะไรเงี้ยนะครับ โอ้โห ลูกเล่นสารพัดเลยนะครับ คุ้มจริงๆครับ ตัวนี้ ก็คือติดรถนิสสันมานะครับ พอดี ได้มานะครับ ก็เลยเอามาไว้ดู โอ้โห แบบ ก็อย่างว่านะครับ ไม่เคยเห็น เพราะว่าผมเล่นแต่พวกยุคเก่ารุ่นเก่านะครับ รุ่นใหม่นี่ ของวิทยุนี่เขาพัฒนาไปไกลมากๆเลยนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าคนที่ ชอบเล่นชอบฟังอะไรเงี้ยนะครับ ต้องเอาแบบนี้ไปนะครับ จะดีกว่านะครับ แต่ผมยังส่วนตัวผมยังชอบ คุณภาพเสียงของ Alpine Baofeng อยู่นะครับ พวกแนวยี่ห้อพวกแนวโน้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ ก็ผมคิดว่าคุ้มนะครับ คุ้ม ครับ เพราะว่า ฟังก์ชันมันหลากหลายจริงๆ มีครบถ้วนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ บางอย่างมันอาจจะครบไม่ครบไม่สมบูรณ์บ้างนะครับ เพราะลูกเล่นมันเยอะมากๆ แล้วก็บางอย่างผมก็ให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะคลิปมันจะยาวไป แล้วก็อีกอย่างก็คือเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ ก็พวกหนังพวกอะไรเงี้ยผมก็พยายามจะให้ดูแค่ว่ามันเปิดได้นะ มันใช้งานได้อย่างนี้นะครับ ไอ้ที่ไม่ได้ลองก็คือ USB นะครับ USB ก็คือเป็นเพลงอะไรพวกนี้นะครับ เป็นภาพอะไรเงี้ย พอดีตัวนี้ไม่ได้ลองให้ดู แต่ว่ามันก็เสียบปุ๊บมันก็เล่นเพลงนะครับ ตัวนี้ USB นะครับ ก็ ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับบางอย่างอาจจะขาดไปบ้างอะไรเงี้ยนะครับผมก็พยายาม ให้ดูหลักๆกันนะครับว่ารุ่นนี้มันมีฟังก์ชันใช้งานเนี่ย เยอะสุดๆเลยนะครับ มันบอกว่าความละเอียดเนี่ย 1080i Full HD เลยนะครับก็คือถือว่าความละเอียดสูงมากๆนะครับภาพคมชัดดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับช่อง taladnatvintage นะครับก็ขอจบการรีวิวนะครับ วิทยุรถยนต์นะครับ รุ่นใหม่เลยนะครับ ติดรถ OEM Nissan นะครับตัวนี้ผลิตจีนนะครับตัวนี้ผลิตในจีนเลยนะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ